สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เพชรบูรณ์ค่ะ เรามากันที่จุดแรกนะคะ ของเพชรบูรณ์นั่นก็คือพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ เป็นจุดที่ไฮไลท์ของเพชรบูรณ์เลยนะคะ ที่เวลาแบบใครมาเพชรบูรณ์นะต้องมาไหว้พระที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันดีกว่าว่า ตอนนี้ด้านในวัดสวยแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่มีเด็กมาด้วยเต้น
ไปจะร้อนมาก
ป่ะ อากาศวันนี้ร้อนนะคะ เพราะว่าเรามากันช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคนไม่ได้มาหน้าฝนนะคะ เพราะฉะนั้นแดดก็จะแรงๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครจะมาเนี่ยก็แนะนำให้ใส่แว่นเตรียมหมวกมาให้พร้อมนะคะ โอเคไปกัน สวยมากเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ ตรงนี้คือจุดไฮไลท์นะที่แบบใครหลายๆคนต้องมายืนถ่ายรูปกลางถนนนะคะ สวยมากเนาะ
ใช่
องค์พระสวยมากเลย
แต่แดดร้อนมากเลย
เรามาหน้าร้อนไง ดูค่ะ สวยมากทุกคน
แต่มาหน้าฝนมันก็ไม่ดีนะ
เออฝนตกอีก พี่แบมนู่นคนที่บอกว่าร้อน เดินจำอ้าวอ้าวอ้าวเลยไม่รอคนอื่น <laughs> เป็นลูกแก้วกลับหัวปะ อุ้ยกลับหัวจริงด้วย
ใช่
ลูกแก้วกลับหัว <laughs> เป็นคริสตัลเขาน่าจะแบบ
เอากลับบ้าน
เอ้ย ตอนนี้เราอยู่กันด้านในนะคะ ตรงใต้ฐานของหลวงพ่อองค์สีขาวนะคะ สวยมากเลยค่ะลูกทุกคน ทุกครับสาธุด้วย กราบสามครั้งลูกสามครั้ง อืมเก่งมากเลยตอนนี้อ่านคล่องละ อันนี้กราบพระหรือหลับ <laughs> อันนี้กราบพระหรือหลับ หลับไปเลย
กราบเสร็จแล้วหลับเลย
หลับเลยเหรอ ด้านหลังของเราตรงนี้เป็นพระมหาเจดีย์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการขออนุญาตบินโดรนด้านในนี้นะคะ แล้วก็แอมเคยมานะ แต่ว่าไม่เคยเข้ามาที่พระมหาเจดีย์เลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เราจะเข้าไปดูด้านใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะสวยขนาดไหนค่ะไป ด้านในสวยมากเลยทุกคน โอ้โหพระพุทธรูปแต่ละองค์งามมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างใน สามารถเข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปด้านในนี้ได้นะคะ งามมาก ตอนนี้เราเดินเข้ามาพระเจดีย์ด้านในนะคะ ด้านบนนี้เป็นชั้นที่สองนะคะ ทุกคน เพดานสวยมาก เพดานคือเขาจำลองเหมือนว่าเราอยู่แบบห้วงอวกาศนะคะทุกคน แล้วก็มีเหมือนแมงกะพรุนอะอยู่บนเพดานเต็มเลยค่ะ ดูดิ สวยมาก สวยมากเลย ชั้นสองก็ความสวยงามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีต้นไม้จำลองนะต้นไม้จำลองแล้วก็มีพระพุทธรูปด้านในค่ะ นี่ค่ะเป็นองค์พระพุทธรูปนะคะเราสามารถเข้ามากราบไหว้ตรงนี้ได้ค่ะ สวยมาก ตามผนังเขาก็จะมีภาพวาดนะคะของพระพุทธศาสนา ต่างๆนะให้เรามายืนชมได้นะคะสวยมาก ทุกคนดูดิ ถ้าใครมาที่นี่นะคะก็อย่าลืมแวะขึ้นมาบนพระมหาเจดีย์ด้านบนด้วยนะคะ มีด้านบนให้ขึ้นไปอีกนะคะนี่เราสามารถขึ้นบันไดจากในตัวอาคารได้เลยเนาะ ไป แอมไม่รู้นะว่าด้านบนมีอะไรบ้างแต่ว่าเขาน่าจะให้ขึ้นได้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูชั้นสามกัน ชั้นบนก็จะเก็บของเก่าของโบราณนะคะที่อยู่ในตู้ ให้เรามายืนชมกันตรงนี้ได้ค่ะ น้องไปขอพรอะไรพระมาบ้างนะ
น้องบอกว่าขอให้โชคดีโชคดี
อ่าแล้วก็
ร่ำรวยร่ำรวย
อืมเยี่ยม
นอน นอนสบาย ที่นี่
เราสบายที่นี่โอ้บอกหลวงพ่อไว้เหรอ โอเคค่ะทุกคนเราก็ไปเดินกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราอาจจะแบบเดินได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือยังเดินไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหนึ่งคือวัดกว้างมาก ใหญ่มากเลยแล้วภายในบริเวณวัดเขาก็มีแบบคาเฟ่ด้วยนะเราสามารถไปนั่งพักได้นะคะ
สอง
สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวอยากจะแบบเดินเรื่อยๆเดินชมทุกโซนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คนครับ
ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับวัดอะไรนะ
ทุกคนครับ รู้ไหม
พระธาตุผาซ่อนแก้ว
ทุกคน
ที่เพชรบูรณ์นะคะยังไงคะน้องเปเปอร์
อย่างที่สองคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
มันใหญ่มากที่มันเยอะ
ที่เยอะจริง
ห้องเยอะมาก
เราเดินแทบไม่ทั่วเลยเนาะ
มันแต่บรรยากาศดีนะข้างบนน่ะข้างบนวัดพระสีขาวอ่ะ
ว้า ว ลมเย็นเหรอ
ใช่ลมเย็นมากเลย
<laughs> โอเคค่ะก็พาชมกันแบบกรุบกริบกรุบกริบประปรายนะคะ
เลี้ยวขวา
ค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝากกดไลค์
subscribe กันด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบาย